หมูปากน้ำเกือบหลับแต่กลับมาได้ นักมายากลพลิกคว้าชัย ฉลุยรอบ สามสิบสอง คน สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ สก็อตติช โอเพ่น ปี สองพันยี่สิบห้า ณ เมโดแบงก์สปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองเอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ รายการนี้เป็นรายการเก็บคะแนนนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม ห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อย ปอนด์ หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาท แชมป์จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์นะครับหรือประมาณ สี่จุดสี่ ล้านบาท รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ ผู้แทงเบรกสูงสุดนะครับจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์ แชมป์เก่ารายการนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เลยเพ่ยฟานเอาชนะหูยเจอ เก้าต่อห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุดนะครับ เซนจูรี่เบรก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม ฉีสื่อ ผลแข่งรอบ หกสิบสี่ คนประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก จางอันดาเอาชนะฟานเจินยี่ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เบนเมอร์เทนผ่านเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ คู่นี้มาร์ควิลเลียมถอนตัว แชมป์เก่าเลยเพ่ยฟานเอาชนะอาเมียงซาคอฟ สี่ต่อสาม เฟรม หูยเจ๋อเอาชนะเอียนเบิร์น สี่ต่อศูนย์ เฟรม ลานยูฮาวเอาชนะแท็กซี่แกรี่วิลสัน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม หยวนซื่อจินเอาชนะเบนวูลสตัน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม พ่อมดจอห์นฮิกกินส์เอาชนะแอนโทนีโควาสกี้ สี่ต่อสอง เฟรม สจวตบิงแฮมเอาชนะอาร์เตมินชิชชิน สี่ต่อสอง เฟรม นพพลแสงคำเบียดเอาชนะเลียมฟูเลน สี่ต่อสาม เฟรม นักมายากลชอนเมอร์ฟี่เอาชนะหลิวฮงยู สี่ต่อสาม เฟรม ซีเจียฮุยเอาชนะมาร์คเดวิส สี่ต่อสาม เฟรม แมทธิวเซลเอาชนะไรอันเดย์ สี่ต่อสอง เฟรม โจโอคอนเนอร์เอาชนะสแตนมูดี้ สี่ต่อสาม เฟรม ปิดท้าย ชางพิงยี่เอาชนะสตีเฟนแม็กไกวร์ สี่ต่อสอง เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เซลกัวตงพบกับไมเคิลโฮล อาลีคาร์เตอร์พบกับแซคซัวตี้ ต่อไปช่วงเวลา สองทุ่มนะครับ ทอมฟอร์ดพบกับแอนโทนีแม็กกิล โจเยลงพบกับแซมเครกี้ โฮเซนวาฟิอีพบกับเดวิดเกรช ต่อไปช่วงเวลา สี่ทุ่มนะครับ แบร์รี่ฮอว์กินส์พบกับเจียงจิน พังจิ้นซือพบกับล็อบบี้วิลเลียมส์ มาร์คเซลบี้พบกับล็อบบี้แม็กกุยแกน เอเลียสเลเซอร์พบกับสตีเฟนโฮเวิร์ด ต่อไปช่วงเวลาตีสองนะครับ แจ็คสันเพจพบกับเทพชยาอุ่นหนูหรือ เอฟ วัน เดวิด กิลเบิร์ต พบกับแอชลีย์ ฮูกิน ไคเลน วิลสัน พบกับเกาหยาง แจ็ค กริสซาวสกี้ พบกับหวังยู่เฉิน ต่อไปช่วงเวลาตีสี่นะครับ คริส เวกลิน พบกับโอลิเวอร์ ไลน์ มาร์ค อัลเลน พบกับอิชปรีสิงห์ชาดา อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุดนะครับ เซนจูรี่เบรก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม เทพชยาอุ่นหนู หรือ เอฟ วัน รับชมสนุกเกอร์ให้สนุกขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ